สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กับผมเจษกันอีกแล้วนะครับผมในที่สุดวันนี้เนี่ยเราก็ทำเกี่ยวกับอาวุธชิ้นหนึ่งที่ได้มีนะครับผมลูกเพจของผมเนี่ยขอกันมา เรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่ทำช่อง History World กันมาเลย นั่นก็คือปืนกลกระบอกหนึ่งที่เป็นหนึ่งในปืนที่iconic ที่สุดในสงครามโลก มั่นใจว่าถ้าทุกคนเห็นกันปุ๊บจะอ๋อเลยว่ามันคือปืนอะไร มันคือใบเลื่อยของฮิตเลอร์ MG42 หรือภาษาเยอรมันเนี่ยคือ Maschinengewehr 42 ปืนกลเบาอเนกประสงค์ของกองทัพเยอรมนีนั่นเอง เรื่องราวของมันจะเป็นยังไงก่อนรับชมกันผมขออนุญาตฝากเพจ Facebook ช่อง History World ของเรากันไว้สักหน่อย เพราะเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยว่ากลุ่มของเราเนี่ยที่มีสมาชิกกว่า 5,000 คนเนี่ยได้ปลิวไปซะแล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมไปไลค์เพจกันไว้ เพื่อติดตามข่าวสารมาพูดคุย ร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกของ และแชร์ความรู้สาระกันเหมือนเดิม เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างและในคอมเมนต์ อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับผมฝากเพจของเรากันไว้หน่อย โอเค ทีนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ MG42 กันต่อ MG42 เนี่ยมันย่อมาจากภาษาเยอรมันของคำว่า Maschinengewehr 42 หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือ Machine Gun 42 ซึ่ง 42 เนี่ยนะครับผมเป็นเลขของปีที่ปืนกระบอกนี้เนี่ยทั้งถูกออกแบบถูกผลิตและเข้าประจำการในกองทัพของเยอรมนี ซึ่งมันเนี่ยนะครับผมก็ถูกใช้งานอย่างกว้างขวาง โดยทั้งกองทัพแวร์มัคและกองกำลัง Waffen SS ในช่วงครึ่งหลังของสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นก็คือช่วงปี 1942 จนถึง 1945 เลย เจ้า MG42 นี้เนี่ยนะครับผมมันได้ถูกผลิตขึ้นมา เพื่อนำเข้ามาประจำการแทนที่ปืนกลรุ่นก่อนหน้านี้นั่นก็คือ MG34 ด้วยเหตุผลที่ว่า MG34 เนี่ยราคาในการผลิตมีต้นทุนที่สูงขึ้น แม้ว่าจะทำการ mass produce นะครับผมผลิตออกมาในจำนวนมาก ซึ่งมันควรจะถูกลง แต่กลับกลายเป็นว่าทั้งราคาและระยะเวลาในการผลิตเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเกินไป ทางกองทัพนาซีเนี่ยนะครับผมเลยสั่งให้ออกแบบปืนกลอเนกประสงค์รุ่นใหม่ขึ้นมา ที่ถูกกว่าง่ายต่อการผลิตกว่า มีความน่าเชื่อถือสูงกว่า ใช้งานได้ง่ายกว่า และมีประสิทธิภาพที่มากกว่า MG34 นั่นเอง ผู้ออกแบบอย่างนายเวอร์เนอร์กรันเนอร์เนี่ยได้ทำการสร้างสรรค์นะครับผมเจ้าสุดยอดอาวุธกระบอกนี้ออกมาสำเร็จในปี 1942 ซึ่งทางกองทัพเนี่ยก็ได้ส่งแบบนะครับผมไปให้โรงงานต่างๆเนี่ยผลิตมันออกมา ไม่ว่าจะเป็นโรงงานของเมาเซอร์นะครับผมโรงงานของสไตเออร์เดมเลอร์และอื่นๆอีกหลายบริษัท ร่วมกันผลิตมันออกมาเนี่ยนะครับผมมีจำนวนมากถึง 423,600 กระบอก ในช่วงตั้งแต่ปี 1942 จนถึง 1945 โดยที่ถ้าทุกคนเนี่ยเคยคุ้นชินนะครับผมกับเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆก็ตาม ที่เป็นธีมสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยทางฝั่งเยอรมันเนี่ยจะต้องมีปืนกระบอกนี้ให้เล่น และทุกเกมเนี่ยปืนกระบอกนี้เนี่ยจะมีลักษณะเด่นที่เหมือนกันนั่นก็คือ เป็นอาวุธที่มีอัตราความเร็วในการยิงเนี่ยสูงที่สุด fire rate ของเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 1,500 นัดต่อนาที ซึ่งจัดได้ว่าเป็นปืนกลนะครับผมที่มี fire rate สูงที่สุดกระบอกหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยทีเดียว เพราะถ้าเทียบกับปืนกลในขนาดเท่ากันนะครับผมของทางกองทัพฝั่งอื่นๆเนี่ยถ้าเป็น light machine gun เหมือนกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น M1919 Browning หรือปืนเบรนของทางอังกฤษเนี่ยนะครับผมจะทำ fire rate ได้ประมาณ 450ถึง600 นัดต่อนาที ก็คือเจ้า MG42 เนี่ยมันรัวกว่ากันถึง 3 เท่า และถ้าเทียบกับปืนรุ่นก่อนนะครับผมอย่าง MG34 เนี่ย fire rate ของ MG34 จะอยู่ที่ประมาณ 850 นัดต่อนาที ก็คือน้อยกว่า MG42 เนี่ยกว่าครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าปืน MG42 เนี่ยนะครับผมมันจึงเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพมากๆในการใช้ในการยิง suppressive fire หรือการยิงข่มยิงกดศัตรูนั่นเอง การยิงแบบ suppressive fire เนี่ยนะครับผมเป็นการสนับสนุนทหารราบในการรุกคืบเข้าตีเป้าหมาย เพราะเวลาเราสาดกระสุนไปใส่ศัตรูด้วยอัตราความเร็วกว่า 1,500 นัดต่อนาทีเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมที่ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องหลบเข้าที่กำบังเข้าบังเกอร์ และจังหวะนั้นเนี่ยจะทำให้ infantry หรือทหารราบของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่เข้าไปหาเป้าหมายได้อย่างปลอดภัย ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับผมทางกองกำลังสัมพันธมิตรเนี่ยเลยตั้งชื่อเล่นให้กับเจ้าปืนกระบอกนี้ว่า Hitler's Buzzsaw เพราะลักษณะการใช้งานของมันเนี่ยเหมือนเลื่อยกลเลื่อยไฟฟ้าเลย ทีนี้เนี่ยเรามาดูบทบาทของมันกันก่อนดีกว่า ด้วยความที่เจ้า MG42 เนี่ยนะครับผมถูกตีว่าเป็น General Purpose Machine Gun หรือปืนกลอเนกประสงค์ มันเนี่ยก็เลยถูกใช้งานได้ในหลายหน้าที่หลายบทบาทมาก ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปใช้ติดนะครับผมบนยานพาหนะ เราจะเห็นได้เลยว่ายานพาหนะหลาย ๆ อย่างของเยอรมนี ไม่ว่าจะเป็นยานเกราะ รถถังยานพาหนะน้ำหนักเบา หรือแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ย ก็สามารถเอาเจ้า MG42 เนี่ยไปติดตั้ง และสามารถใช้เป็นอาวุธรอง หรือแม้กระทั่งอาวุธหลักได้ นอกจากนี้มันยังมีบทบาทเป็นทั้ง Light Machine Gun Fire Support และ Medium Machine Gun Fire Support แตกต่างกันยังไง Light กับ Medium เนี่ย ถ้าบทบาทของงานเป็นการใช้งานแบบ Light Machine Gun หรือปืนกลเบาเนี่ย มันแปลว่านะครับผมเจ้าปืนกลกระบอกนั้นเนี่ยมันจะสามารถพกพาเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายได้ด้วยทหารคนเดียว ในช่วงเริ่มต้นของสงครามเนี่ยนะครับผมหมู่ทหารราบทั่วๆไปเนี่ยนะครับผมจะประกอบไปด้วยทหาร 10 คน นั่นก็คือผู้บังคับหมู่ 1 คน รองผู้บังคับหมู่ 1 คน Rifleman หรือพลปืนเล็กยาว 5 คน แล้วก็จะมีพลปืนกลนะครับผม 1 คนพร้อมด้วยผู้ช่วยอีก 2 คนนั่นก็คือพลบรรจุกระสุนและพลแบกกระสุน เพราะฉะนั้นทุกหมู่เนี่ยก็จะมี fire support นะครับผมจากปืนกลเบา ในขณะเดียวกันถ้าเป็น medium machine gun หรือปืนกลขนาดกลางเนี่ยซึ่งบางที่เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเป็นปืนกลหนักหรือ HMG ก็ได้นะครับ มันจะเป็นบทบาทของหน่วยระดับ platoon นะครับผมหรือระดับหมวดที่เป็นหมวดปืนกลหนักเลย ในหมวดหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะมีปืนกล MG34 หรือ MG42 เนี่ยอยู่ด้วยกัน 4 กระบอก แต่ความแตกต่างเนี่ยนะครับผมคือปืนเหล่านั้นเนี่ยจะได้รับการติดตั้ง tripod หรือขาตั้งแบบ 3 ขา และอาจจะมีอุปกรณ์ช่วยเล็งอื่นๆ และในช่วงปลายๆของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยหมวดหนึ่งจากมีปืนกล 4 กระบอกเนี่ยนะครับผมถูกเพิ่มเป็น 6 กระบอก ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมบทบาทหลักของ Medium Machine Gun หรือ Heavy Machine Gun Support เนี่ยคือการลงหลักปักฐานตั้งรับป้องกัน วิธีในการยิงเนี่ยก็จะแตกต่างนะครับผมการยิงจะเป็นการยิงแบบ Sustain นั่นก็คือการยิงเป็นชุดๆ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพด้านความแม่นยำมากกว่า และถ้ายิ่งติดตั้ง Optical Sight ไปเนี่ยนะครับผมหรืออุปกรณ์ช่วยเล็งเนี่ยมันจะทำให้สามารถยิงสนับสนุนแบบหลบอยู่ใต้บังเกอร์ หลบอยู่ใต้ที่กำบังได้ด้วย ก็จะเป็นความแตกต่างกันเล็กน้อย กับบทบาทของ Light Machine Gun ประจำหมู่ปืนเล็ก ทีนี้เนี่ยนอกจากการใช้งานยิงใส่เป้าหมายภาคพื้นแล้วเนี่ยมันยังสามารถใช้งานเป็น Low Level Anti-Aircraft Coverage หรือปืนต่อต้านอากาศยานที่บินมาในเพดานบินต่ำได้อีก ยิ่งถ้าเกิดติดตั้งศูนย์ยิงแบบพิเศษ และติดเป็นแบบปืนคู่นะครับผม2กระบอกเนี่ยยิ่งมีประสิทธิภาพในการสอยเครื่องบินสูงขึ้นไปอีก ทีนี้เนี่ยเรามาดูที่สเปคพื้นฐานคร่าวๆของมันกันสักหน่อยแล้วกัน มวลน้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11.6 กิโลกรัม ความยาวทั้งกระบอกอยู่ที่ 122 เซน ความยาวลำกล้อง 530 มิลลิเมตร หรือ 53 เซนนั่นเอง ปืนกระบอกนี้ถ้าเป็น MG-42 แบบ original เนี่ยจะใช้กระสุนขนาด 7.92 คูณ 57 มิลลิเมตร Mauser ซึ่งก็เป็นกระสุนขนาดมาตรฐานที่ใช้ในปืนเล็กยาวต่างๆ ระบบการยิงเนี่ยนะครับผมเป็นแบบ Recoil Operate Roller Lock อัตราการยิงอย่างที่เราบอกไปสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,500 นัดต่อนาที ซึ่งภายหลังเนี่ยอาจจะมีการนะครับผมดัดแปลงโบลต์ดัดแปลงลูกเลื่อนให้มันมีความเร็วที่ต่ำลง อาจจะมีรุ่นที่เป็น 1,200 นัด อาจจะมีรุ่นที่เป็น 900 นัดต่อนาที ยิงได้ในระบบอัตโนมัติหรือ Fully Automatic เท่านั้น ความเร็วปากกระบอกอยู่ที่ 740 เมตรต่อวิ หรือ 2,428 ฟุตต่อวินั่นเอง อุปกรณ์เสริมมีมากมายนะครับผมตั้งแต่ขาตั้งขนาดต่างๆ ศูนย์เล็งทั้งแบบ iron sight ธรรมดา ศูนย์เล็งต่อต้านอากาศยาน หรือแบบกล้องขยาย telescopic ก็มี ระยะหวังผลอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 2,000 เมตร ซึ่งในกรณี 2,000 เมตรเนี่ยจะเป็นการยิงแบบ indirect fire นะครับผมเป็นการยิงด้วยวิถีโค้ง พิสัยไกลสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,700 เมตร ระบบป้อนกระสุนเนี่ยมีหลักๆอยู่ 2 แบบด้วยกันนั่นก็คือแบบ belt 250 นัด และแบบ 50 นัด belt drum ซึ่งก็มักจะถูกใช้ในบทบาทของ Light Machine Gun ราคาต่อกระบอกในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 250 Reichsmark ถ้าตีเป็นเงินยูโรปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,010 ยูโร หรือ 35,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งทีนี้เนี่ยนะครับผมด้วยความที่เป็นปืนที่ถูกสร้างออกมาได้ มีประสิทธิภาพที่สูงมากๆทำให้มันเนี่ยเป็นปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมที่อยู่เหนือกาลเวลาไม่เหมือนกับปืนในสงครามโลกรุ่นอื่นๆ ที่ตกรุ่นตกสมัยกันไปทำให้มันเนี่ยนะครับผมยังคงถูกใช้งานในอีกหลายความขัดแย้งในอีกหลายสงครามหลังจากสงครามโลกที่2จบ ไม่ว่าจะเป็นสงครามกลางเมืองกรีก สงครามระหว่างอาหรับกับอิสราเอล สงครามอัลจีเรีย แล้วก็มีไปโผล่ในสงครามเวียดนามบ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น MG-34 ซะมากกว่า และถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีการใช้งานอยู่ไหม ต้องบอกเลยนะครับผมว่ายังมีกองทัพเยอรมนีเนี่ยแหละครับผมที่ยังคงใช้งานเจ้าปืนกระบอกนี้อยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ MG-42 แบบเดิม มันเป็นวาเรียนหนึ่งเป็นรุ่นหนึ่งที่ได้รับการดัดแปลงให้มีความทันสมัยขึ้นให้มีความใช้งาน compatibility กับกระสุนในโลกยุคใหม่ได้ นั่นก็คือกระสุนขนาด 7.62 คูณ 51 มิลลิเมตรนาโตแล้วก็ลดอัตราความเร็วในการยิงลงมาหน่อยเหลือที่ประมาณ 950 นัดต่อนาที ใช่แล้วครับเจ้าปืนกระบอกนั้นเนี่ยมันคือ MG3 แห่งกองทัพเยอรมันนั่นเอง คือมันดีมากจริงๆ เพราะหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงใช้งานมันอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นอาวุธรองติดตั้งบนรถถัง ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา ออสเตรีย ออสเตรเลีย สวีเดน หรือแม้กระทั่งประเทศไทยของเราเองก็มี ใช้งานติดตั้งบนยานเกราะคอมมานโด V150 นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่เหนือกาลเวลาอีกชิ้นหนึ่งที่ยังคงมีให้เห็นใช้งานกันอยู่ในโลกปัจจุบันท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมชอบกันไหมกับเจ้าอาวุธชนิดนี้ ถ้าชอบใจกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับคลิปของเราและอย่าลืมไปกดไลค์เพจ Facebook History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชม bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History AFFXHISTORYW1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ